เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนวิธีนะครับการสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับอ่ะหรือว่าใครจะทำเป็นในส่วนของการ re ไอ ดี ก็ได้นะครับอ่ะก็อาจจะเป็นในส่วนของการ re เอา ไอ ดี นะครับอ่าอย่างเช่นอ่าอยากทำ ไอ ดี ไก่แบ็คแฮมอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาจบกันในคลิปนี้นะครับอ่าทั้งวิธีการสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับหรือว่าก็จะเป็นในส่วนของการผูก ไอ ดี ให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับโอเคอันดับแรกให้เราเข้ามาเกมเข้ามาในเกมก่อนนะครับอ่ะก็คือเข้ามาในตัวเกมของเรานะครับสมมุติว่าเรามี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับอันนี้กรณีที่เรามี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับอ่าให้เรามาเช็คที่ Extra ก่อนนะครับถ้าเราอยากทำนะนะครับอ่าย้ำว่าทำได้เฉพาะ Android นะครับผมอ่าส่วน iOS จะไม่สามารถทำได้นะครับถ้าไม่ลบเกมอันนั้นไม่แนะนำนะนะครับโอเคอ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับผมให้มาที่ Support นะครับแล้วก็ Link Data ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เรามาเลือกที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมถ้ามันขึ้นแบบนี้คือแสดงว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันผูก ไอ ดี อยู่แล้วนะครับผมก็คือมีเมลผูกนะครับอ่ะสามารถกดดูที่ตรงนี้ได้นะครับปึ๊บโอเคอ่าเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะแสดงบอกนะครับว่าเมลไหนผูกอยู่นะครับอ่าคุณมี ไอ ดี อันไหนนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าเรากดกลับมานะครับอ่าถ้าเราผูก ไอ ดี แบบนี้แล้วนะครับเราต้องการสร้าง ไอ ดี ใหม่ทำยังไงนะครับโอเคสมมุติว่าเราอยากทำ ไอ ดี Beckham ช่วงนี้ Beckham กำลังมานะครับอันนี้เป็น Android นะทุกคนโอเคเราก็ปิดแอปไปนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราล้างข้อมูลตัวเกมเนี่ยผมก็มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลแอปนะครับจิ้มค้างไว้นะครับที่ตัวแอปของเครื่องของเรานะครับจากนั้นก็กดที่ข้อมูลแอปนะครับจากนั้นให้เรามาที่ตรงนี้นะครับที่จัดเก็บข้อมูลนะครับปึ๊บอ่าก็ล้างที่จัดเก็บข้อมูลนะครับคืออันนี้มันจะล้างในส่วนของอ่าข้อมูลในตัวเกมเมื่อสักครู่นะครับอ่าซึ่ง ไอ ดี เมื่อสักครู่นะครับก็จะไม่หายนะถ้าเราผูก ไอ ดี ไว้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ผูก ไอ ดี ไว้ไม่ได้ติ๊กถูกเมื่อเหมือนเมื่อสักครู่อ่าถ้าเราล้างเนี่ยมันจะหายนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเราผูกแล้วก็จะไม่หายนะครับผมเราล็อกอินเข้าใหม่ก็ได้นะครับโอเคอันนี้เราจะล้างนะเพื่อที่จะสร้าง ไอ ดี ใหม่สร้าง ไอ ดี ไก่เผื่อเปิดได้แบ็คแฮมอะไรแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะโอเคกดตกลงนะครับอ่าคิดว่าน่าจะมีหลายคนอยู่นะครับที่อ่าช่วงนี้น่าจะปั้น ไอ ดี ไก่กันเยอะเลยนะครับโอเคอ่ะ แบบนี้นะครับพอสร้างเสร็จแบบนี้นะครับให้เรานะครับเข้าเกมนะครับทีนี้โอเคเข้าเกมมามันจะเป็นเหมือนตัวเกมที่เราเพิ่งโหลดเสร็จนะครับอ่าถ้าเราไม่เคยมี ไอ ดี เลยนะครับไม่เคยเล่นเกมนี้เลยมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับอ่ากดอนุญาตนะครับอ่าสมมุติว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับในภาคนี้นะครับอยากสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับเราก็เข้ามาแบบนี้นะครับอ่าเมื่อโหลดเกมเสร็จเนาะนะครับก็เข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับโอเคมันก็จะให้เลือกนะครับภาษานะครับตัวนี้ก็ confirm ไปนะครับผมอ่าก็จะมีอ่าอ่า Country Region นะครับผมอันนี้นะครับ Country Region นะอันนี้ก็เลือกไปนะครับเป็น Other ด้านล่างนะครับโอเคเมื่อเลือกเสร็จมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับโอเค หลังจากที่มาที่หน้านี้นะครับก็จะไม่มีเลข ไอ ดี ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับยังไม่ได้ผูกอะไรก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนโอเคทีนี้เรากดเข้าไปมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับกดติ๊กไปที่ตรงนี้ accept นะครับแล้วก็มาที่ accept ตรงนี้นะครับโอเคอ่าตรงนี้เขาจะตั้งชื่อนะครับถ้าเราไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับผมตรงนี้เราก็กด confirm ได้เลยนะครับอันนี้ตั้งชื่อในตัวเกมนะนะครับคือเกมภาคนี้เขาดีตรงที่ว่าเขาอ่า run มาให้เราเลยนะครับผมก็คือตั้งชื่อมาให้เลยนะครับ random มาให้นะครับเราก็กดเอาตามนั้นเลยก็ได้นะครับจะได้ง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับค่อยไปตั้งทีหลังก็ได้นะครับในส่วนของชื่อในเกมนะครับโอเคอ่ะ มันก็จะโหลดข้อมูลเกมเข้าไปนะครับตรงนี้ ปึ๊บอ่ามาดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับเมื่อเราสร้าง ไอ ดี นะทุกคน โอเคมา อ่า เดี๋ยวรอก่อนนะครับปึ๊บอ่ามาที่หน้านี้ก็กดเลยนะครับอันนี้จะเลือกเล่นแบบมีปุ่มหรือไม่มีปุ่มนะครับถ้าแบบมีปุ่มก็คลาสสิกนะครับไม่มีปุ่มก็ตรงนี้นะครับโอเคเราขอเลือกแบบไม่มีปุ่มแล้วกันนะครับ โอเคตัวนี้ก็จะโชว์หน้าเมสซี่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ Welcome to eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะโอเคตัวนี้ก็เลือกทีมนะครับมันก็จะบอกว่าคุณต้องการเลือกทีมไหมนะครับผมอ่าก็ต้องเลือกแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลือกเองนะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นเลือกแบบ random มานะครับผมโอเคก็คือเขาจะเลือกทีมของเราให้นั่นแหละเมื่อสักครู่นะครับมันก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับโอเคแล้วก็กดไปนะครับผมอ่าก็รับของขวัญอะไรไปนะตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่าก็จะมีแจกเนาะนะครับนี่ โอเค การสร้าง ไอ ดี ใหม่ก็ง่ายๆครับไม่ยากเลย นะครับปึ๊บนี่ ก็กดข้ามไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนทั่วๆไปนะครับผม อ่าการอะไรต่างๆข่าวสารของตัวเกมนั่นแหละนะครับผมตรงนี้ก็กดข้ามได้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องการแค่สร้าง ไอ ดี ใหม่แค่นั้นเองนะครับ โอเคก็มารับของเลยครับทีนี้ปึ๊บนี่ก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายครับที่เขาแจกให้เรานะครับ โอเคนี่ ก็จะได้มานะครับ โอเคตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับผมในส่วนของรางวัลอะไรต่างๆนะครับตรงนี้อ่าก็อย่าลืมไปเก็บกันนะนี่ครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่ก็ตรงนี้ก็กดเข้าไปนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นการสอนนะครับตรงนี้อ่าสอนเพื่อที่จะแลกเอา อ่า การ์ดเปิดนะครับผมอ่าแล้วก็ไปเข้าไปเฉยๆนะครับผมแล้วก็ออกนะครับผมตรงนี้อ่า ไม่ต้องไปเล่นหรอกนะครับไม่ต้องไปซ้อมนะครับกด skip ไปเลยนะครับผม skip ไป อ่า ปึ๊บโอเคแล้วก็กด stop นะครับผมแล้วก็ออกมา เนี่ยมันก็จะได้รับของรางวัลนะครับผมตรงนี้ นี่ ได้รับจริงไหมก็น่าจะจริงนะนี่นะครับ โอเคตรงนี้ก็ไปทำเอาละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่า select menu นะครับผมอันนี้ game plan นะครับผม auto pick อ่าอันนี้ก็จะไปเล่นอีเวนต์เอานะครับอีเวนต์ที่ อ่าเล่นหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่อันนี้ก็ mission complete ก็คือทำภารกิจทั้งหมดเนี่ยนะครับผมสามอันด้านบนเนี่ยเสร็จก็จะได้ตัวนี้มาเลยนะครับโอเคมันก็จะมีต่ออีกนะนี่ครับ mission ที่สองนะครับผมแต่ว่ามันก็จะปลดล็อกตัวนี้นะโอเคอันนี้เดี๋ยวไม่ได้สอนแล้วกันนะครับน่าจะทำเป็นกันอยู่ทุกคนเนาะนะครับอันนั้นโอเคอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับผมเราก็จะได้ ไอ ดี ไก่มาแบบนี้นะทุกคนนี่ โอเคมาที่ Contact นะครับผมวิธีการเปิดนะครับผมก็เปิดตามปกติเลยนะครับผมก็จะมีแพ็คให้เปิดนะครับผมตรงนี้นี่ ก็สับขาหลอกไปนะครับผมเราก็จะได้นักเตะมาฟรีๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ ไอ ดี เลยนะครับสร้างจากฝีมือตัวเองนะครับผมนี่ได้คาเซมิโร่ด้วยนะครับผม โอ้โห โคตรจัดอะร่างนี้อะ อย่างแจ่มนะครับ มาดอกนี้ขอเลครับเลวานมาครับ ไป พรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านไป ดอกนี้มาที่สิบเจ็ดนะครับ อ่ามาที่เขาคนนี้ครับผม โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม อ่าเราได้มาอีกหนึ่งคนนะครับผมสำหรับปีของ แมนยูนะครับกรานาโชครับผม โอเค อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับก็ สามารถที่จะรีเปิดได้นะทุกคนใครที่อยากเปิดนะครับเปิดจนกว่าจะได้ก็ต้องทำรีนะครับผมทำรีเหมือนตอนแรกแหละนะครับผมถ้าไม่ได้เราก็รีรีไปเรื่อยๆนะครับผมอ่า ไปลองดูครับว่าจะมาไหม นะครับอันดับแรกก็ไม่มีไฟนะทุกคนถ้ามาอันนี้ไม่มานะครับผมไม่มีไฟ ก็ไม่ได้นะครับผมอ่า อันนี้มีมีไฟมาเนี่ยคือเราจะได้ตัวธรรมดานะทุกคนโอเคสามดาวนะทุกคนก็หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบไม่ออกนะครับ โอเคก็สามารถที่จะทำเล่นๆได้นะครับผมอ่าถ้าทำได้เปิดอ่าเมคแฮมได้ก็เอามาลงขายได้นะครับอ่าก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยนะนะครับตัวเดียวนะนะครับก็ถือว่าอ่าราคาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมปานกลางอยู่นะสำหรับเบคแฮมนะครับใครเปิดได้ก็ลงขายกันละนาวเลยนะครับในช่วงนี้นะครับอ่า โอเคก็จะประมาณนี้นะนะครับวิธีการสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับผมแล้วก็ได้ของฟรีตามนี้เลยนะครับอ่า วันเดียวเราก็จะได้นักเตะโอ้โห โคตรเยอะนะครับผมอ่าได้นักเตะแบบครบทีมนะนะครับผมแล้วก็เปิดเอานะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีนะอ่าอันนี้เดี๋ยวก็ทุกคนน่าจะเปิดเป็นนะครับผมเราอาจจะไม่ได้เปิดทั้งหมดนะอันนี้นะครับโอเคอ่ะ มาก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเควิธีการสร้างอ่าอันนี้มันเป็นในคอมนะครับมันอาจจะขึ้นตัวหนังสือที่แบบ อ่าไม่อันนั้นเท่าไหร่นะครับโอเค เดี๋ยว เราใช้ความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับผมตรงนี้ ปึ๊บ auto pick อยู่นี่ใช่ไหม โอ่า อันนี้ตัวเกมมัน อ่ามันต้องอัพ skill นักเตะนะครับผมมันถึงจะไม่เป็นเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เป็นที่แอปของเรานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับของทุกคนนะนะครับอ่าโอเคเนี่ยมันจะก็จะกลับมาอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้ นี่ อ่านี่ปลดล็อกภารกิจก็จะได้มานะครับ โอเคนี่ เห็นไหม ก็จะมีแจกนะครับไอ้พวก หนึ่งพัน สามพัน เนี่ยนะครับ โอเคมาทีนี้เดี๋ยวผูก ไอ ดี แล้วกันนะทุกคน โอเควิธีผูก ไอ ดี นะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่สมมุติว่าเราเปิดได้แบ็คแฮมแล้วนะครับผมอ่าเราต้องการที่จะผูกไว้นะครับเพื่อที่จะทำ ไอ ดี ไก่ต่อนะครับผมเราก็มาที่ Support นะครับผมอ่าแล้วก็มาที่ Link Data นะทุกคนปึ๊บแบบนี้อ่าสังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่มีติ๊กถูกนะครับผมเนื่องจากมันเป็น ไอ ดี ใหม่นะนะครับเราต้องทำการผูกก่อนนะครับโอเคกดไปที่ตรงนี้นะนะครับอย่าไปกดตรงนี้นะนะครับ no เลยนะถ้ากดตรงนี้ขายไม่ได้เลยนะครับคือขายก็ขายได้ราคาต่ำนะนะครับโอเคมาตรงนี้นะครับ Link Konami ไอ ดี นะครับปึ๊บ โอเคมันก็จะโหลดมาที่หน้านี้นะครับผมจากนั้นก็เลือกไปที่ Progress นะครับผมตรงนี้ปึ๊บจากนั้นให้เราเลือกที่สีฟ้าตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ก็ตั้งเป็น ไอ ดี ไทยนะนี่ครับเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะเอาเป็น ไอ ดี ประเทศอะไรนะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็เลือกเป็นไทยเนี่ยผมอ่ามันจะเลือกมาให้อยู่แล้วแหละนะครับมาเราอยู่โซนประเทศไทยนะครับอันนี้อังกฤษก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับภาษาอันนี้ก็เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับผมอ่า อันนี้เป็นวันนะครับอันนี้เป็นเดือนอันนี้เป็นอ่าคศนะครับผมอ่าจะเป็นพวกไอตัวเลขที่เป็น หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าแปดอะไรพวกนั้นนะครับไม่ไม่ใช่พศนะจะเป็นคศนะครับผมโอเคอ่าตรงนี้ใส่เมลของเราไปเนี่ยผมเรามีเมลไหนเราก็ใส่ไปนะครับอ่าอ่ายกตัวอย่างของ Channel จะใช้เป็นเมลนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยอ่า ไอ ดี สิบสองนะครับผมโอเคเราก็ใส่ไป อ่าตรงนี้ก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผมตั้งรหัสผ่านก็ตั้งไปนะครับผมรหัสไหนก็ได้นะทุกคน โอเคก็ตั้งไปอันนี้เดี๋ยวตั้งให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอ้ อ่าอันนี้ย้ำว่าให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับผมอ่า แบบนี้นะครับอ่า อ่าที่น่าจะตั้งเป็นแบบนี้ก็โชว์ก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ตั้งเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่าอันนี้ก็รหัสผ่านนะทุกคนปึ๊บ แบบนี้แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กให้หมดนะครับผมจากนั้นก็กดส่งนะครับผมอ่ากดส่งโค้ดไปที่เมลอ่าเมื่อสักครู่นะครับจากนั้นเราก็ไปเอาเลขที่เมลเมื่อสักครู่นะครับผมอ่าอ่าถ้าเราได้เลขแล้วมันก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับผมอ่าจากนั้นเราก็จะ อ่าได้ในส่วนของ อ่า ตัวเลขมานะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่แจ้งขอดูเลขก่อนนะทุกคน โอเค ปึ๊บ อ่าก็จะเป็นเลขเก้านะครับผมเก้า สอง หนึ่ง เก้า ห้า ห้านะครับสำหรับพี่ Channel นะครับอันนี้เป็นกรณีที่ผูกให้ดูเฉยๆนะครับใครอยากได้ ไอ ดี นี้ก็ทักมานะทุกคนเดี๋ยวแจกเลย นะครับอ่าเป็น ไอ ดี ไก่ที่มี อ่า กานาโชกับอ่าใครวะกาเซมิโร่นะครับผมโอเคก็ accept ไปนะครับผมปึ๊บ แบบนี้ปึ๊บอ่ามันก็จะผูก ไอ ดี ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยขึ้นบอกว่า Konami ไอ ดี นะครับผมอ่า get link นะครับผมเนี่ยติ๊กถูกเนี่ยคือผูกแล้วนะครับผมอ่ากดดูตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ อ่ามันก็จะขึ้นบอกว่าอ่า Konami ไอ ดี นะครับผมอ่าเมลสิบสองนะครับผมเนี่ยอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเลข Konami ไอ ดี นะครับโอเคก็เรียบร้อยนะครับผมการผูก ไอ ดี นะครับและก็การสร้าง ไอ ดี ใหม่ก็สร้างแบบนี้นะครับอ่าทีนี้เมื่อเราผูกแบบนี้แล้วเราก็ สามารถที่จะรีได้นะครับผมรี ไอ ดี ได้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ถ้ายังไม่ชอบใจเราก็ไปกดล้างข้อมูลตัวเกมเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ทำตอนแรกนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็รีไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะได้ ไอ ดี มานั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนก็เป็นการรี ไอ ดี ใหม่นะครับทั้งการสร้างแล้วก็ การรีนะครับผมอ่าผูกไอ Konami ไอ ดี ก็ทำแบบนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ขอไลฟ์คลิปทุกคนไปเพียงนี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม